มาดูกันว่าไพ่ในคลิปนี้จะบอกอะไรคุณ รอบนี้จับไพ่3ใบ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ...ที่คุณได้เข้ามาชมคลิปนี้ เสียงลมหายใจของธรรมชาติกำลังจะพาคุณกลับบ้าน กลับมาสู่ใจของคุณเอง รอบนี้จับไพ่3ใบครับ กับบรรยากาศพลังธรรมชาติ เอ้า ใบที่1มาครับ ตามด้วยใบที่2ใบที่3มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณ ใบที่1เปิดเลยครับ เอ้า Six of Swords มาบ่อยมากเลยครับ ใบนี้ผมจำได้ <laughs> เป็นการเดินทางแต่ไม่ใช่เพื่อหนี มันคือการเดินทางอย่างสงบเพื่อข้ามผ่านสิ่งที่หนักหนาใจ เอาตามมาด้วยใบที่2เอ้า Eight of Pentacles การฝึกฝน เอาใจใส่ในรายละเอียด คือพลังของผู้ไม่หยุดพัฒนา เอ้าใบที่3มาก่อนครับ Page of Pentacles ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ที่อ่อนโยนและมั่นคง เหมือนเมล็ดพันธุ์เม็ดเล็กๆที่กล้าผลิขึ้นจากผืนดิน นี่คือพลังของผู้ที่เริ่มเข้าใจคุณค่าของชีวิต เข้าใจว่าการเติบโตต้องอาศัยเวลา บางครั้งเราต้องยอมให้กระแสน้ำพาเราไปเพื่อเรียนรู้ความนิ่งในขณะที่เรายังเคลื่อนไหวอยู่8เหรียญคือพลังของผู้ที่ไม่หยุดพัฒนา แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น ทุกการลงมือทำคือการภาวนาเงียบ เด็กถือเหรียญนี่คือพลังงานของผู้ที่เริ่มเข้าใจคุณค่าของชีวิต เข้าใจการเติบโตต้องอาศัยเวลาความรักและความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทั้ง3ใบรวมกันคือการเดินทางภายใน จากการปล่อยวางสู่การลงมือสร้างด้วยความรัก และการเริ่มต้นพลังชีวิตใหม่อย่างอ่อนโยน มันคือกระบวนการของการกลับบ้าน กลับไปหาความสงบในใจ และกลับไปเชื่อมต่อกับพลังชีวิตที่แท้จริงในตัวเรา เหมือนเส้นผมที่เติบโตจากรากแห่งความสงบภายใน ทุกลมหายใจคือการปลุกพลังชีวิต ทุกการสัมผัสคือการภาวนา และทุกเส้นผมคือสายใยแห่งความรักที่เชื่อมเรากับจักรวาล ทุกครั้งที่เราหายใจอย่างรู้ตัว เรากำลังเดินทางกลับบ้าน โดยไม่ต้องไปที่ไหน เส้นผมทุกเส้นกำลังฟังเสียงหัวใจของเรา มันเติบโตเมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริง จงให้เวลากับตัวเองเหมือนที่ธรรมชาติให้เวลากับลมกับน้ำ จงดูแลเส้นผมเหมือนดูแลชีวิต และจงเชื่อว่าความนิ่งไม่ใช่การหยุด แต่มันคือจังหวะแห่งการงอกงาม หากวันนี้คุณเหนื่อย ลองวางทุกอย่างไว้ แล้วหายใจลึกๆสักครั้ง ให้ลมหายใจพาคุณกลับมาหาตัวเอง กลับมารักตัวเอง ผ่านเส้นผม ผ่านพลังชีวิตที่อยู่ตรงนี้ ในลมหายใจเดียวกันนี้เอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ